พร้อมบอกนะ
นะเขาจะเลย
แม่งพอเข้าช่องสามมือสั่นเลยเหี้ย
ของมันยิงเงี้ย
ไปล้างก่อนนะ ไปล้างเอาเลย Are you ready? Stand by.
จามมันจะเข้าเรา
มีแถมมีแถม
เออ ยิงให้เขย่าเลยแบบป๋าชิว
30.72
โอ้30.72
มันเสียจังหวะหรือเปล่า สามนัดมันหล่นหมดแล้วอ่ะ เราก็จะหยุดก็หยุดไม่ได้ไง
เออ
มันไม่รู้สิ
30.72นะ